อี๊วว! ณเดชน์เขียนแคปชั่นสุดหวานถึงญาญ่า อวยพรวันเกิด 30 ปี ฉลองวันเกิดอายุครบ 30 ปีบริบูรณ์กับแก๊งเพื่อนๆ ไปเมื่อค่ำคืนที่ผ่านมาสำหรับญาญ่า อุรัสยา แน่นอนว่าปาร์ตี้วันเกิดครั้งนี้ หวานใจคนโปรดอย่างพี่แบร์ก็ต้องไปด้วย ล่าสุด 18 มีนาคม พี่แบร์ก็ได้โพสต์ภาพคู่กับญาญ่า พร้อมทั้งเขียนแคปชั่นอวยพรวันเกิดว่า อยู่ด้วยกันนานๆนะคะ ผู้หญิงวัย 30 คนนี้ หลังจากโพสต์นี้ถูกเผยแพร่ออกไป ต่างมีแฟนคลับเข้ามาคอมเมนต์มากมาย